คลิปหม่าล่ามาแล้วค่ะ น้องๆขอกันมาเยอะก็เลยต้องทำให้อีกสักรอบ แต่จริงๆเป่าเป้ยหม่าล่าของพี่อาเมเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ แต่ว่ากดไม่เคยทันเลย เปิดต้นคลิปมาเราก็เตรียมเครื่องหม่าล่าเลยค่ะทุกคน บอกเลยว่าวันนี้อยากกินหม่าล่าตั้งแต่เช้า วันนี้มีหมูสไลด์ด้วยนะคะ ไม่ต้องหั่นหมูเองแล้วค่ะ ก่อนจะไปทำหม่าล่าขอมาป้ายยาเซรั่มแล้วก็กันแดดที่เราใช้ทุกวันหน่อยค่ะ เซรั่ม boost ผิวเนี่ยก็จะช่วยทำให้หน้าเรากระจ่างใสอิ่มฟูตลอดทั้งวัน ยิ่งทาคู่กับกันแดดนะบอกเลยว่าดีมาก อยู่ทั้งวันก็ไม่เยิ้มเลยป้ายยาเสร็จแล้วไปต่อที่หม่าล่าของเรากัน จริงๆ เครื่องหม่าล่าเนี่ยเราไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะหรอกนะคะ เพราะว่าในถุงหม่าล่าเนี่ยเขาก็มีมาให้เยอะอยู่แล้ว เราก็แค่เตรียมเห็ดเตรียมเนื้ออะไรที่อยากจะเติมเข้าไป อย่างอย่างในปากยังเคี้ยวขนมไม่หยุดเลย จะกินหม่าล่าหรือว่ากินขนมก่อนดีคะ ตอนนี้เราเนี่ยก็เตรียมหั่นพวกเห็ดต่างๆเอาไว้ อืมแค่เครื่องหม่าล่าก็น่ากินแล้วนะคะ และนี่ก็จะเป็นเครื่องทั้งหมดของเราวันนี้นะคะ ทุกคน อย่างแรกก็เอาตัวซอสหม่าล่าเนี่ยไปผัดให้มีกลิ่นหอมๆก่อน จากนั้นเราก็ใส่พวกเครื่องต่างๆ ตามลงไปเลยค่ะ หมูสลงสไลด์ลูกชิ้นอะไรชอบอะไรก็ใส่ไปเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำลงไปประมาณนึง จากการใส่พวกเครื่องต่างๆ ลงไปเลย
โอ้โหล้นหม้อแล้ว ล้นหม้อแล้วค่ะทุกคน
อืมใส่เครื่องเยอะขนาดนั้นจะไม่ล้นหม้อได้ไงคะ ส่วนน้ำจิ้มวันนี้ก็ใช้เป็นตัวเดิมเลย น้ำจิ้มแม่บุญล้อม เป็นน้ำจิ้มรสเด็ดของวันนี้เลย จิ้มไปเลยค่ะ อร่อย
อืม เผ็ด เออ เอออยากรู้ด้วย อืม
เด็กๆบอกว่าอยากจะกินหม่าล่าด้วยนะคะ แต่ว่ามันเผ็ด เราก็เลยทำเหมือนแบบต้มจืดกินไปก่อนค่ะ คนที่ไม่ชอบกินเผ็ดแบบเราแบบนี้ก็น่าจะเหมาะกับเราค่ะ